ค่ะสำหรับเบรกนี้นะคะ เป็นเบรกสุดท้ายที่จะเปิดสายให้พูดคุยกับทนายแล้วนะคะแหมเวลานี้กระชับมากเลยแป๊บๆเบรกสุดท้ายแล้ววันนี้ยังไม่ค่อยได้ยินเสียงทนายณัฐพงษ์เลย
ท่าน ท่านผู้ชมครับต้องขอบคุณท่านส่งรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ
รายการต่างๆแจ้งว่าตรงนั้นมีเรื่องขายหวยเถื่อนตรงนั้นมีการพนันต่างๆหรือทุจริตเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
อืมค่ะ
มันจะเป็นแม่วาวหรือแม่วางผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบชัด
นะคะถึงมือแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมจะอ่าน ผมจะอ่านดูรายละเอียดแล้วก็จะให้ทนายณัฐพงศ์นี่ทำหนังสือแล้วผมจะเซ็นได้ถึง ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงพวกผมทำงานอยู่ชั้นสองท่านเฉลิมอยู่ชั้นสี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้ทนายณัฐพงศ์ร่าง
นะคะเพราะยาวมากเลยเดี๋ยวต้องไปนั่งอ่านละเอียดอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
นะครับ ครับตอนตอนนี้ต้องอาศัยทนายณัฐพงศ์มากหน่อยคนหนุ่มใช้มากเลย
ค่ะ ค่ะใช้เยอะๆค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของดีกงดีกาที่ให้ช่วยเขียน
ค่ะ
คือบางครั้งกราบเรียนที่คุณ
ครับ
ท่านดอกเตอร
คือบางทีแก้อุทธรณ์หรือแก้ฎีกาทนายไม่ได้ใช้อะไรมากเลยอยู่บ้านนอกเนี่ยโอ้บางที คือถ้าทนายรู้ว่าเขาต้องไปกู้เงินมาร้อยละห้าบาทสิบบาทต่อเดือนนี่โอ้น่าสงสาร
ค่ะ
แล้วมันจนอยู่แล้วอ่ะ
อืมค่ะ
นะผมถึงบางครั้งนี่
เหมือนทนายติ๊กบางทีไม่รับค่าทนายเลย
อยากแม้ถ้า ไอ้นั่นไอ้ติ๊กก็ดีเขาให้ว่าสองพันแกบอกโอ้อาจารย์
ค่ะ ไม่เอา
เห็นนับมาทีละ <laughs> เลยไม่เอา
นะคะก็ช่วยกัน
การกู้เงินในต่างจังหวัดนี่ร้อยละสิบห้าไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีไม่ค่อยมีแหละมันไม่มีไม่มีใครให้ยืมนะฮะไม่
ค่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหมคะอ่ามีสายเข้ามาแล้วค่ะคุณสุรศักดิ์นะคะจากจังหวัดนครปฐมค่ะเชิญค่ะ
ครับ
เชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ถามว่า เออ คือเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับ ผมไม่ได้ผ่อนมาประมาณสี่ห้าเดือนเสร็จแล้ว
เชิญดัง
ครับ
มีหมายมา
หน่อยครับ
คุณสุรศักดิ์คะขอเสียงดังนิดนึงค่ะ
อะไรนะฮะ
ครับพูดใหม่ครับไม่ได้ยินเมื่อกี้พูดใหม่ครับโทษ
ค่ะ
คือบ้านที่ผมอยู่ที่ตรงนี้นะครับเพิ่งจะซื้อมาประมาณ
ครับ
ปีกว่า
ครับ
เสร็จแล้วผมผ่อนไปประมาณแปดเดือน ไม่ได้ผ่อนสี่ห้าเดือน
ครับ
เสร็จแล้วอาคารสงเคราะห์ก็มีจดหมายมา ยื่นฟ้องพอดีช่วงนั้นผมไม่สบายไงครับ
ครับ
ทีนี้มีหมายมาให้ผมไปไกล่เกลี่ย
ครับ
วันนี้นะครับแล้วผมไปไม่ได้ไม่ทราบว่าให้ให้แม่บ้านไปได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าถ้ามีแบบฟอร์มก็จะมีหนังสือมอบอำนาจไป นะครับ
โหผมไม่มีไปนะครับ
เอาอย่างนี้ง่ายๆที่สุดคุณ
คุณสุรศักดิ์ค่ะ
สุรศักดิ์เขียนเขียนเป็นจดหมายเนี่ยเขียนบ้านเลขที่เท่านี้วันที่เท่านี้กราบ เรื่องขอ เรื่องขอให้ไปไกล่เกลี่ยกราบเรียนศาลจังหวัดนครปฐมตามที่นัดในผมวันนี้นั้นผมป่วยเจ็บไปไม่ได้จึงขอมอบให้นางนี้นี้เป็นแม่บ้านไปทำการเจรจาไกล่เกลี่ยแทน ขอได้โปรดอนุญาตด้วยลงชื่อขอแสดงความซื้ออย่างสูงลงชื่อ ให้ถึงไป นะครับหรือถ้าไม่ไปไปไม่ได้เขียนไม่ได้ก็โทรศัพท์ไปบอกเจ้าหน้าที่เขาจะมีเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างเห็นไหมฮะ ไปบอกว่าคุณป่วยมาไม่ได้จะให้แม่บ้านมาแทนได้ก็ว่าไปนะครับ
แล้วแล้วรบกวนนิดนึงครับทีนี้ผมเคยถามเพื่อนเขาบอกว่าเขาเคยเจอปัญหาอย่างนี้เสร็จแล้วเขาบอกว่าต้องมีเงินก้อนไปก่อนแล้วถึงผ่อนเหมือนเดิม
ยังยังฮะต้องไปเจรจาก่อนด้วยความยังไงก็ค่อยผ่อนค่อยอะไรก็ว่ากันนะครับ
แล้วถ้าลักษณะว่าเขาต้องการเงินก้อนเราไม่มีเราผ่อนจ่ายได้ไหมครับ
ถ้าคืออย่างนี้การการเจรจากันไกล่เกลี่ยถ้าตัวความตกลงยอมกันได้ ศาลพิพากษาตามยอมก็คือผ่อนยังไงว่าไปถ้าตกลงกันไม่ได้ มันก็ต้องสืบพยานไป
ไม่ครับคือความหมายคือว่าเขาต้องการเงินก้อนก่อนตามตามที่ผมได้ได้ยินมา
ครับ
แล้วก็ผ่อนเหมือนเดิม
ก็ก็ไปไกล่เกลี่ยก่อนไปคุยกันก่อนครับ
ไปไกล่เกลี่ยก่อนนะฮะถ้าไม่ยอมกันก็ต้องสืบพยานไปก็คือตามหลักนะขอโทษนะ
ครับ
ครับผม
เขาฟ้องให้ชำระหนี้แสนหนึ่งคุณก็ต้องให้แสนหนึ่ง ถ้าถ้าเจรจายอมผ่อนได้ก็ดีถ้าไม่ยอมก็สืบพยานไปศาลก็บังคับแสนหนึ่ง ถ้าไม่มีเงินให้เขาก็ยึดทรัพย์สินยึดอะไรต่างๆไปเพราะฉะนั้นการไกล่เกลี่ยดีสุดไปพบไปเจรจากันนะครับ โอเคนะครับ
เราเราก็ต้องต้องต้องไป
ไปพูดกันก่อนไปพูดกันก่อน
คือว่ามอบอำนาจก่อนใช่ไหมครับ
ไปพูดกันก่อน
นะคะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับขอบคุณขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ รับสายต่อไปนะคะ คุณหน่อยจากพะเยาค่ะ เชิญค่ะ
สายหลุด
อ่า สายหลุดไปนะคะเดี๋ยวคุณหน่อยโทรเข้ามาใหม่ละกันนะ
โอ้ขอโทษสายหลุด
ค่ะ
คือคือกราบเรียนนะครับท่านผู้ชมฮะ
กรณี
เดี๋ยวนี้ทั้งคดีอาญาคดีแพ่งศาลจะมีหน่วยไกล่เกลี่ย
ครับไกล่เกลี่ย
ค่ะ
บางครั้งอย่างเช่นสมมติคดีอาญานะ คดีอาญานี่ไกล่เกลี่ยมาเสร็จ จำไว้นะครับถ้าเรารับสารภาพโทษมันจะลดครึ่งหนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่งก็ลดครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ระวังก็จะไปหลอกเอามาเจรจาจะไปคุยกับผู้ปรึกษาให้รับรองโทษจะลดครึ่ง
ครับ
เสียน้อยติดคุกน้อยอะไรเนี่ยไม่ต้องเสียไปเจรจาเลยบางคดีกราบเรียนท่านนะครับ ถ้าจำคุกไปเกินสามปี เราไม่เคยทำผิดมาก่อนมีความดีความชอบเคยรับราชการทหารเคยเป็นข้าราชการเคยบวชเป็นพระเคยทำความดีอย่างนี้ศาลจะรอลงอาญาก็ได้ไม่จำคุกก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
นะคะ อ่า มีสายเข้ามานะคะ น่าจะเป็นสายคุณหน่อยที่หลุดไปนะคะ ค่ะ เชิญค่ะคุณหน่อย สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ คุณหน่อยนะคะ
จากพะเยาครับผม
ค่ะ
เชิญครับ
เอ่อมีคืออย่างนี้นะฮะมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งสิบห้าไร่
ครับ
เอ่อเป็นนสามกนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ ไอ ผมเป็นคนไปซื้อแล้วฝากให้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แล้วตอนนี้ปลูกยางอยู่ได้สักสองปีเนี่ยเราเราจะเอาคืนเราจะเอาคืนยังไงครับ เราเราโอนไปชื่อของเขาแล้วเขาผู้หญิงแล้ว
คือเราโอนให้เขาในโอนสัญญาโอนเป็นขายเขาหรือว่าให้โดยเสน่หา
ครับผม คือคือว่าคือว่าลักษณะขายคือลักษณะฝากนะครับ เราซื้อแต่เราออกชื่อเราไม่ได้ต้องเอาเอาไปชื่อคนอื่นเขาตอนนี้เขาจะเอา
คือ
แต่เขาไม่ได้ไม่ได้ดูไม่เข้าไปใกล้เลยนะไม่ดูตอนนี้เราทำอยู่เราทำกินอยู่ คือปลูกยางไปอยู่
เราใส่ชื่อเขาเป็นเจ้าของใช่ไหม
ครับผมครับผมใช่
แต่จริงๆเราจะครอบครองคนทำอยู่
ครับผม
ถามว่าทำไมคุณต้องใส่ชื่อเขาเป็นเจ้าของมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันยังไงกันบ้าง
ก็ก็ก็มีครับมีแต่ไม่ได้จดทะเบียน
อ๋อเป็นเมียน้อยได้เขาก็เลยซื้อให้เขา
ครับทำนองนั้น ครับผม
คุณแล้วจะเอาคืน
จะจะเอาคืนไม่ใช่ให้เอาคืนจะเอาคืนแล้วเอาเอาไว้ใส่ชื่อลูกก่อนเพราะว่าเราเราได้ตอนนี้ได้หย่ากันแล้วไงฮะได้เลิกกัน
มี มีลูกด้วยกันหรือเปล่า
มีครับ
อ๋อจะขอให้ใส่ชื่อลูก
แต่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ
ไม่ก็ไม่จดทะเบียนลูกกับลูกคุณแหละใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ก็ก็ใส่ชื่อลูกก็ไปเจรจาเขาดีๆ
โอเคจะพอดีแล้วตอนนี้ลูกก็อายุสักไม่ถึงสี่ขวบนะครับ
คือคืออย่างนี้เราผมว่านะเราไปเจรจาก่อน อาจจะทำบันทึกไว้ก็ได้ว่าทำบันทึกระหว่างสามีภรรยาอย่างคุณกับเมียเนี่ยเมียที่จะเลิกกันนี่ก็แล้วแต่ตกลงว่านสสามฉบับนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ให้ไปนี่นะให้อย่าห้ามขายนะให้ให้
ครับ
ให้ยกให้แก่ลูกนะให้ลงชื่อทั้งสองคนเก็บเอาไว้
ครับผม ครับ
แล้วก็ทำหนังสือ
แล้วเราไปทำที่ไหนครับผม
ก็ตกลงกันก็คุยกันเองเขียนกันเองก็ได้
อ๋อ
เสร็จแล้วก็พอห้ามโอนเสร็จนี่คุณก็ทำหนังสือแจ้งไปที่ถ้าเป็นนสสามแจ้งไปที่นายอำเภอ บอกว่าเราสองคนผัวเมียกันตกลงว่าไม่มีห้ามการซื้อขาย ให้นายอำเภอรับทราบให้แจ้งให้ที่ดินด้วยห้ามจดทะเบียนการซื้อขายไว้ยกเว้นยกให้ลูกนี่
ครับผมเพราะมันที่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 ทำเนี่ยเพราะอะไรเพราะกลัวเขาเอาไปขาย
นะครับ ก็ใช่คุณก็จะเลิกกับเขากลัวเขามีผัวใหม่แล้วเขาก็จะขาย
ครับผมก็ไปขายแล้วอยากจะให้ลูกไว้เลย
เออนั่นแหละ ก็ก็
ถ้าถ้าถ้าเราฟ้องเอาระยะมันเท่าไหร่ครับหรือยังไง
ไปฟ้องไปฟ้องผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเป็นของเขาเขาก็จะบอกว่าก็คุณยกให้เขาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันยาวเสียเงินเปล่าๆไปเจรจาดีๆก่อนดีกว่า
ให้แล้ว
ครับครับ
คิดถึงความหลังตอนจะรักกันใหม่ๆตอนจะได้กันเนี่ย แล้วไปเจรจาดีๆยกให้ลูกเนาะเราเองก็ต่างคนต่างมีปัญหาก็ยกให้ลูกเถอะทำบันทึกกันไว้
ครับเขียนเขียนกันเองก็ได้ใช่ไหมครับ
ว่าที่ดินแปลงนี้ ได้ได้ได้ ควรจะมีพยานสักสองคนนะครับ
อ๋อ ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
แล้วแล้วแล้วก็อีกอีกเคสหนึ่งนะ
ค่ะ
ไป
ครับ
รายการเจ้าเดิมนั่นแหละแต่ทีนี้ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคือเจ้าเดิมนะแต่รายการนี้ก็คือไปซื้อที่ดินเป็นโฉนดนะแต่ว่าสิบปีโอน แต่เราแล้วเราเอาเอามาซื้อเสร็จแล้วแล้วมาทำจำนองเป็นชื่อผู้หญิงอีก
ครับ ครับ
เราเราจะจะคืนอีกยังไง
เอาไอ้นี้ก็ถ้าเขาจำนองเสร็จคุณก็ไปเจรจาเขาเอาไปไถ่หนี้จำนองมาก็คุยกัน คืออย่างนี้ครับผมเรียนนิดหนึ่งว่าไหนๆเราก็เคยได้เสียกันอยู่มีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วก็ใช้น้ำเย็นเข้าลูกผู้หญิงน่ะเอาทำดีเข้าไว้ไปเจรจาอย่างนี้เพื่อลูก
ครับผม ครับ
ค่ะ
คุณก็เพื่อลูกเขาก็เพื่อลูก
ครับเขา จะทำให้ลูกกลัวเขาไปเอาผัวใหม่แล้วก็เสร็จแล้วกลัวจะสูญหายไม่ให้ลูก
ก็กลัวเขา กลัวเอาผัวใหม่ก็เอามาเป็นเมียคืนดิ
ฮะ
เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ
ถ้ากลัวเขาจะเอาผัวใหม่ก็เอามาเป็นเมียคืน
เออไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว
ครับ อ้าวโอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ นะคะแหมประเด็นแบบนี้
นี่อย่าง กรณีคุณหน่อยเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงนะ
ค่ะ
นะครับนี่พอนั่นเสร็จมาก็จะทิ้งแล้วก็จะเลิก
ฝ่ายหญิงเลย อืม ค่ะ
ฮะ
พอจะเลิกก็ไม่ยอมอะไรเลยเห็นไหม
แต่ผมว่า ถ้าเป็นผมนะ ไม่เอาแต่จะขอว่า อย่างนี้นะน้องเนาะเรายังไงก็โอเคแล้วต่างคนต่างเดินกันแล้ว
ค่ะ
ไอ้ทรัพย์สินตรงนี้ให้ลูกเนาะ
ยกให้ลูก
ทำบันทึกกันไว้
อืม ค่ะ
พอทำบันทึกเสร็จสองใบเก็บต่างคนต่างเก็บแล้วเราก็ทำหนังสือถึงนายอำเภอพ่อนสาม
ค่ะ
ถ้าให้แจ้งให้นายอำเภอแจ้งที่ดินห้ามขายห้ามจำหน่ายจ่ายโอน
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นหลักฐาน
ก็ทำได้นะคะลักษณะแบบนี้จะนุ่มนวลกว่าเยอะเลยนะคะ
ได้ ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน พอเนิ่นนานน้ำอ้อยก็กร่อยขม
ค่ะ
ใช่ไหม
แม่
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้นี่แหละครับก็เป็นอุทาหรณ์เยอะ
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าไอ้หนังสือเล่มนี้นี่ คุ้มท่านซื้อไปเนี่ยทั้งการเมืองทั้งนี้ห้าร้อยบาท แต่ตอนนี้ว่าถ้าจะ ส่งมาให้ผมนะฮะโอนเข้าบัญชีผมก็
ค่ะ
แฟกมาที่ศูนย์ สอง สอง แปด แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์สอง
นะคะ
สอง แปด แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับคุณสมจิตช่วยแฟกมาให้ใหม่นะผมต้องกราบขอโทษด้วย
ช่วยแฟกมาใหม่ ค่ะนะคะหรือย้ำให้อีกครั้งหนึ่งละกันนะคะในวิธีการสั่งซื้อ
แฟกผมเสีย แฟกผมเสียครับผม
นะคะ ที่บ้านเนี่ยแฟกเสียนะคะแต่ว่าเบอร์บัญชีธนาคารเนี่ยยังใช้เบอร์เดิมนะคะศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง ศูนย์นะคะเป็นเบอร์นี้นะคะธนาคารกรุงไทยสาขาย่อยรัฐสภานะคะชื่ออาจารย์โสภณเพชรสว่างเลยนะคะเดี๋ยวยังไงก็ให้ทีมงานขึ้นในเรื่องของการสั่งซื้อหนังสือละกันว่าโอนเข้าบัญชีไหนนะคะ
เอาหลักฐานการโอนนี่หลักฐานที่เขาธนาคารออกให้ก็เขียนชื่อที่อยู่ชัดเจนก็แฟกมาที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง แปด แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ
นะคะก็จดกันไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวยังไงจะให้ทางทีมงานเพิ่มให้อีกหนึ่งเบอร์แฟกซ์ละกันนะคะ
มีปัญหาถ้าถามไม่ทันตรงนี้ก็
เอส เอ็ม เอส ได้
หลัง เอส เอ็ม เอส ได้
หลังไมค์ได้
หลังไมค์ก็ได้
นะคะก็ต้อง
หรือท่านจะแฟกมาอย่างที่ท่านผู้ชมนี่เรื่องทุจริต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาเสพติด
ค่ะ
ได้รับความไม่เป็นธรรมจดแฟกมาครับ เราจะได้ตามเรื่องให้เป็นการทำบุญตามนโยบายของเฮียชยุทธเจ้าของสถานี
นะคะ สถานีนะคะที่สำคัญนะคะใครที่โทรเข้ามาไม่ทันหรือว่าส่ง
นะครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาเนี่ยถ้าวันนี้เราไม่ได้ตอบวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะเอา เอส เอ็ม เอส ของท่านเนี่ยมาตอบให้ในวันถัดไป
ครับ
ครับ
นะคะก็ชมแล้วก็รอติดตามรายการคลายทุกข์ประชาชนไปทุกๆวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเราก็จะมาตอบกันให้อะไรที่ติดค้างกันอยู่นะคะอาจารย์ดีไหมคะ
ครับผมดีครับ
นะคะเพราะว่าบางทีโทรเข้ามามีทั้งสายมีทั้ง เอส
ต่อ
เอ็ม เอสตอบกันไม่ทัน
ต่อไปเราอาจจะปรับปรุงรายการใหม่บางทีเดี๋ยวนี้เรื่องที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
การซื้อขายที่ดินการจะก่อสร้างบ้านไปขอออกแบบแปลนยังไง
ครับ ครับ
ค่ะ
จะไปจดจำลงจำลองยังไงจะไปกู้ธนาคารยังไง
มีวิธีการ
เดี๋ยวให้คุณแคทนี่เขาชำนาญ
ค่ะ ทุกวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์จะมามาออกรายการ
จะมาพูดคุยในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องที่ดินแม้ตอนนี้ที่ดินที่กรุงเทพก็บอกว่าสาทรยังแพง
นะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งอยู่ใช่ไหมคะ
ครับคณะ
วาละแปดแสนห้า
โอ้
โอ้ย
เอา คุณบ้านนอกบุรีรัมย์นี่เรามาอยู่กรุงเทพ
นี่ บ้านนอกเท่าไหร่คะ ค่ะ
อันนั้นเป็นไร่นะ
อืม
ที่แต่ก่อนไร่ราคาแสนสองแสนเดี๋ยวนี้ไร่ละสิบล้าน
โอ้
สิบล้านนะ
นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วเหมือนกัน
บ้านบ้านผมที่บุรีรัมย์มีอยู่สองไร่กว่ามีบ้านเนี่ยเขา
ค่ะ
สองไร่กว่า
ค่ะ
มีคนมาขอซื้อแล้วยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้านสองไร่กว่าเนี่ยโอ้
ต่อไปนี้โสพลมีเงินแล้วนะ
ครับ
ค่ะอุ้แต่น่า
แต่
ถ้าขาย
สงสารเดี๋ยวก่อนจังหวัดอุทัย
ถ้าขาย
<laughs> ครับ
ธานีหรือเปล่าคะวาละสิบบาท
เหรอ
ถูกที่สุดครับ
กับ ถูกที่สุดแล้วก็ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะทนาย
ถูกที่สุดอะ แต่จริงน่าจะไปซื้อกันถูกที่สุดนะคนที่หาที่ดินแหล่งใหม่นะ
มันคงไม่มีมันมันมันคงเฉลี่ยมั้งผมว่าคงไม่
โอ้ อุทัยธานีเขาบอกว่าสิบ ค่ะ
มันผมไม่เชื่อนะไอ้ไร่ละสิบ
ถูกที่สุด
โอ้สิบบาทเขาบอกว่าถูก
บาทไอ้วาละสิบบาท
บางจุดบางจุด
ที่สุดนะใจร้ายจังเลยอ่ะ
อ่าบางบางพื้นที่
อ๋อค่ะ
อ่าที่ลึกออกไป
แต่ท่านต้องระวังนะครับ
ค่ะ
ที่น้อยที่สุด
การซื้อขายนี่ถ้าเป็นโฉนดนสสามอย่าไปไว้ใจกันซื้อไปโอนที่สำนักงานที่ดิน
ได้ไหม
ครับ
เลยเอาเงินไปวางต่อหน้าได้ยิ่งดี
ค่ะ
นะครับอย่าไปไว้ใจกันใช่ไหมฉะนั้นท่านพงษ์
ครับ
ครับ
แถวบ้านเคยถูกหลอกไหม คือคือผมระวังจะไปเชื่อใจกันให้ไปก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรอย่างงู้นอย่างนี้
ไม่เป็นไ
ครับ
เดี๋ยวจะโอนให้อย่างงู้นอย่างนี้
ร
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ขายให้สาวๆยิ่งใจอ่อนใช่ไหมคะ
ไม่ได้
แล้วกฎหมายบังคับครับว่าต้องทำ
เมื่อ
ค่ะ
หนังสือแลกจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะ
ค่ะ
ครับ
ถึงจะถูกต้อง
แม้กระทั่งนี่ผมผมผมกราบเรียนผู้ชมนะผมชอบเอาคำพังเพยโบราณ ช้างสารงูเห่าข้าเก่าเมียรักไว้ใจไม่ได้
อืม
ผมงง ไอ้ช้างสารนี่ไม่ได้งูเห่าข้าเก่านี่
นะคะช้างสาร งูเห่า
มันไว้ใจไม่ได้อาจจะมาทำว่าไอ้เมีย
ครับ
เมียรักนั่น
รักเนี่ย
นะ
สิจะถามอยู่พอดีเลยค่ะอาจารย์เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นไหม เห็นไหมเมียจ้างฆ่าผัวก็เยอะแยะเดี๋ยวไปติดกิ๊กใหม่อะไรเยอะแยะ
ครับเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่
เออแล้ว
ฆ่า
น่ากลัว
บางที
กันเอง
นะ
บางที
อืม
เมียไปเล่นไพ่เสียก็ปลอมชื่อผัวไปเอาโฉนดไปขายก็มี
วุ่นวายไปหมดเลยนะ
มัน
แหมโทษแต่
อีลุงตุงนางเลย
เพราะงั้น
โทษแต่เมียเนาะผู้ชายก็เป็นเหมือนกัน
ก็เหมือน
ฮะ
ใช่ไหมคะเออเหมือนกันนะคะ
กันเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้ารักกันนี่ก็นะครับต้องดูใจกันพอสมควร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็ฝากไว้
นะคะ
โดยเฉพาะการเมืองขณะนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจทั่วโลกมันจะวุ่นวายเข้ามา เพราะฉะนั้นก็จงจำไว้นะครับ อันไหนที่ควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ ผมเห็นพวกครูนี่ พรรคพวกเพื่อนฝูงกันนี่
ครับ
ค่ะ
โอ้ยอะไรมาก็ ไปกู้กันซื้อหมดแล้วก็เป็นหนี้เขา
ซื้อหมด นะ โอ้ครูครูในกู้มากนะเป็นหนี้เยอะเลยครับ
นะครับ ครับ
ค่ะ แหมก็เรียกว่า
ฮะ
พูดคุยกันมาจนถึงเบรกสุดท้ายแล้วก็ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็ต้องจริงๆแล้วน้ำมันปตทขึ้นอีกแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ขึ้นแล้วอ๋อ
วันนี้สดๆร้อนๆตอนตีห้าเพราะว่าอัตราน้ำมันโลกเขาขึ้นการก็ขึ้นมาอีกนิดนึง
แล้ว แต่
ครับ
รีบเติมกันไว้ก่อน
คุณคุณภาพของปตทนี่ใช้ได้
ครับ
แก๊สก็เต็มมีผม
นะคะ
ฮะ
ผมไม่ใช่ว่า ก็ต้องขอบคุณท่านเห็นความท่านเห็นว่าเราให้ความรู้กฎหมายแก่พี่น้อง
ค่ะ
ผมขอบคุณนะครับผมชื่น
ค่ะ
ดีใจตัวเองอ่ะคนโทรมาบอกเออให้ความรู้อย่างนี้ดีบางคนเปิดใหม่
ค่ะ
นะครับเราก็ได้ความรู้อยู่
ค่ะนะคะก็ต้องเรียกว่าขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะบริษัทปตทจำกัดนะคะ
นะครับ ครับ
ปตทที่ยั่งยืนเพื่อไทยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ H-Back นะคะก็เห็นความสำคัญของรายการเราเหมือนกันนะคะก็สนับสนุน
เอ็กซ์แบ็กก็เป็นกินแล้วก็
ค่ะ
คนแก่ดีสมอง
ซึ่งจะเป็นอาหารเสริมนะคะทานแล้วร่างกายเราก็เรียกว่าแข็งแรง
บำรุงสุขภาพ
บำรุงสุขภาพบำรุงสมองบำรุงร่างกาย
แล้ว
ดีทุกด้านครับ
เอ็กซ์แม็กไม่ใช่ไม่ใช่ของไทยนะทำมาจากฟินแลนด์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เหมือนเอโรซี่มาจากอเมริกา
ครับ
ค่ะ
ของนอกอันนี้ของฟินแลนด์
นะคะ
แถวสแกนดิเนเวียท่านมีเรื่องชื่อเสียงเรื่องเซ็ก
ครับ
ค่ะ
เขาบอกเป็นการบำรุงด้วยนะ
แต่ตัวสมุนไพรนี่มาจากทางเอเชียหลายตัวนะครับที่ดู
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ครับ
เขาบอกว่า X-Back เนี่ยนะคะเป็นอาหารเสริมที่คืนความแข็งแกร่งความสมบูรณ์ให้กับคุณผู้ชายทุกๆวันนะคะสดชื่นกระปรี้กระเป๋าหลังตื่นนอนแล้วความหนุ่มจะกลับขึ้นมาอ่านะคะสโลแกนของเขาก็ว่า
ครับ
ครับ
กันไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็ถ้าหากท่านใดจะกรุณาสนับสนุนสปอนเซอร์ก็ด้วยความยินดีนะฮะ
ค่ะสามารถที่จะติดต่อเข้ามานะคะที่น้องก็ได้นะคะเดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อเอาไว้แล้วกันว่าจะฝากขอลงสปอนเซอร์สนับสนุนรายการดีๆแบบของเราได้อย่างไรบ้างนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ย้ำนะคะ
ผม ครับ ครับ ครับ
สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงประมาณนี้จะเจอกับพวกเราทั้ง สามสี่ ท่านทุกๆวันนะคะอาจจะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะคะอาจารย์
ครับผม
นะคะทุกวันศุกร์ก็จะมีคุณแคทเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งท่านละกันนะทีมงานบอกว่าหมดเวลาแล้วยังไม่อยากจากกันเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่า หมดเวลาแล้วเห็นไหม
ครับ
นะคะ
ครับมันถ้าอยู่ในสภานี่โสพลพูดจนสว่างนะ
อ่า นะคะ
มีเวลา
ฉายาครับ
นะคะจะไม่ให้จบ
มีมีคำมาปรึกษาเยอะนะครับมีอะไรก็เชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็
ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทาง สถานีด้วยที่ให้เรามาทำรายการนี้นะครับวันนี้ฉากใหม่สดสวย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่คนเก่า
ค่ะ
ฮะ
ผมก็ดีขึ้นละ
นะคะแข็งแรงเสียงดังฟังชัดขึ้นแล้วค่ะต้องลาคุณผู้
ได้สู้ครับ
ครับ
ชมไปแล้วจริงๆนะคะทีมงานคลายทุกข์ประชาชนน้องอาจารย์โสพลดรวัฒนาแล้วก็ทนายณัฐพงศ์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ